สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่แอนนะคะ วันนี้แม่แอนจะมาแนะนำข้อคิดดีๆนะคะ 10 ข้อคิดเปลี่ยนชีวิตให้สุขได้ทุกเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน 10 ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากข้อแรกเนาะ ความสุขเริ่มจากตัวคุณเอง พบความสุขภายในตัวคุณเองก่อน ก็คือเริ่มจากตัวเราอะเนาะ ก็คือเราคิดดีทำดีทำให้เรามีความสุข ก็คือเริ่มจากตัวเรา ข้อ 2 ปล่อยวาง คือก้าวแรกสู่ความสุข เรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่คุณคุมไม่ได้ ก็คืออะไรที่เราคิดว่ามันหนักหน่วงเกินไป หรือมันเกินกำลังเราก็ปล่อยวางไปบ้างนะคะ ก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ข้อ 3 ยิ้มให้กับวันใหม่ทุกๆเช้า เริ่มต้นด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกตื่นหรือยัง ยิ้มให้ลูก ยิ้มให้สามี ยิ้มให้แฟน ยิ้มให้พ่อแม่ อะไรอย่างนี้นะคะ ข้อ 4 การให้คือความสุขที่แท้จริง ก็คือบางครั้งเราให้โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อ 5 พบความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว สัมผัสความสุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบข้างคุณ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่ามันไร้สาระ บางครั้งมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ ข้อ 6 ชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่มีความสุขไม่ซับซ้อน และมีความสุขในชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ ข้อ 7 ความพอเพียงคือกุญแจสู่ความสุข ก็คือเราไม่ต้องไปเวอร์วัง คือไม่เห็นคนอื่นอยากได้ก็อยากได้ตามเขาอะไรเงี้ย คืออะไรที่ใช้ชีวิตพอเพียงนั่นเอง เหมือนรัชกาลที่ 9 บอกนะคะ ข้อ 8 อันนี้สำคัญมาก ก็คือหัวเราะลดความเครียด หัวเราะบ่อยๆ เพื่อใจที่แจ่มใสนะคะ ตื่นเช้ามาก็หัวเราะ ฮ่าๆๆ เห็นใครก็หัวเราะ ฮ่าๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่เขาอยู่ด้วย เขาเห็นเราหัวเราะ เขาก็จะมีความสุขไปด้วย ตัวเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะ 9 อยู่กับปัจจุบันไม่หวนคิดถึงอดีต นั่นก็คืออยู่กับปัจจุบันและอนาคต อดีตอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ไม่ต้องไปคิดถึงนะคะ ข้อ 10 ความสุขไม่ได้มีมาจาก คือความสุขไม่ได้มาจากการที่เรามีมากมาย ล้นพ้น มีเงินเหลือกินเหลือใช้ บางคนที่มีเงินเยอะมากเกินไป ก็อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ แต่บางคนที่มีเงินแบบพอใช้นิดๆหน่อยๆ อาจจะมีความสุขในครอบครัว มีความสุขกับตัวของเขาเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ นี่ก็เป็น 10 ข้อคิดที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้เล็กๆน้อยๆนะคะ และแม่แอนก็หวังว่าใน 10 ข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเอาไปใช้ในแต่ละวันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ